สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Toyota Camry นะคะคันนี้รถยนต์ปี 03 เกียร์ออโต้นะคะ ราคาเงินสดเพียง 98,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่านราคาคุ้มๆราคาตัดกันเลยทีเดียวนะคะ ราคานี้ภายในค่ะเป็น เกียร์ออโต้นะคะ ตัดคอนโซลหน้าด้วยลายไม้นะคะ ก็สวยๆหรูกันเลยทีเดียวนะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเกียร์ดีมากๆเลยนะคะ สามารถวิ่งทางไกลได้สบายนะคะ ออปชันการใช้งานปกติค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ รวมๆแล้วสวยงามนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันนะคะ พอได้นะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะคะ รวมๆแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ราคา 98,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจสามารถโทรหาผู้ขายได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน สามารถนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองควรไปดูรถด้วยตนเองนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ